เรามาดู T-Pop Stage กับ stage ของน้องๆ 4EVE นะครับกับเพลงสิ่งเล็กน้อยกันดีกว่านะครับเนื่องจากคลิปก่อนหน้ามันยาวมากนะครับผมก็เลยตัดเลยแล้วกัน <laughs> ยาวมากนะครับความในใจความรู้สึกล้วนๆเพลงนี้เป็น stage ของน้องๆนะครับล่าสุดที่นานมากแล้ว จะเป็นยังไงอ่ะไป costume น้องไอ้น่ารักมากอุ๊ยเด็กมาเปิดประตูให้ มาปลดล็อกประตูเหรอ เขาก็มีกิมมิคให้เล่นนะน่ารักน่ารัก น้องกล้วยน้องพันช์โอ้โห โอ้โหหล่อจังเลยอ่ะพ่อหนุ่มโจลิน โอ้แฮนน่าน่ารักจังเลย
เธออาจจะมองไม่ชัดเท่าไร ในสิ่งที่มาจากใจของเธอ
โอ้โห น้องอายน่ามา
มาแล้วภาพ
น้องอายน่ามา
ฉันพูดได้ไหม OMG
เก็บปากกา
จับมือฉันตอนที่ไม่มีใคร
โอ้โห
คืนในฉันทุกๆคืนครั้งหนึ่ง สติกเกอร์ที่ส่งหากัน
ซิกเกอร์
ส่งให้ฉันทุกวัน และสิ่งเล็กน้อยที่ได้จากเธอ นั่นคือการได้เจอรักที่แสนยิ่งใหญ่ เธออาจจะไม่รู้ที่เธอทำน้อยแต่ มันมากมายฉันจะรักษามันไว้คือสิ่งเล็กน้อยที่แสน
ตาออม สวยเชียว
เธอคงไม่เข้าใจตอนที่ให้ฉันมา
น้อยแต่มากเรียบแต่โก้โอ้ my god
น้อยแต่ มันมากมายเธอคิดว่าไม่เท่าไรแต่ใจฉันคิดว่ามากเกิน ที่ตื่นเช้ามาแล้วเจอข้อความยังไงว่า morning แค่นั้นน่ะไม่ได้ทั้งวันแต่เธอก็คงไม่รู้นี่ จะบอกดีไหมอะหรือว่าไม่บอกก็ดีนะเพราะเดี๋ยวเธอจะรู้หมดว่าทุกอย่างที่เธอทำมันน่ารัก And you got me
ตุ๊กตาหมีโอ้โหตัวใหญ่มากนะ
ก็แบบว่าแค่ love ความรู้สึกมัน over Lord I can't the bomb is yeah Well that is more I just want you more and more กันก็ทำให้เขาจอ I give you all ถ้าฉันจะไปจากที่ไหนก็ไม่สน
เห็นแบบ
อารมณ์ไม่ดีผ่านแบบนี้ก็ยังทนก็เพราะเธอนี่แหละที่ฉันจะหมด
โอ้ย
Me I can daily
กูจะบ้าตาย
You can call me love it You can call me every เธอยังไม่เข้าใจจะเราจะให้ดังๆว่า baby
แต่สิ่งเล็กอุ๊ยอะไรอะเอามาแล้วเข้าสู่
แต่สิ่งเล็กน้อยที่ได้จากเธอ
โอ้ยเหี้ยน่ารัก
ได้เจอรักที่แสนยิ่งใหญ่
โอ้โห
ไม่รู้
เป็นตัวแทนเด็กๆ
เธอทำน้อยแต่
เฮ้ย มีเสียงอายคอรัสด้วย มันมากมาย
ที่แสนมากมาย
โอ้ เฮียน่ารัก
ที่ให้ฉันมา
อุ้ยน่ารัก
ความรักของเธอนั้นมันดีแค่ไหน
มากมาย
เธอคิดว่าไม่เท่าไร
อุ้ยน่ารักมากเลยอะ น่ารักชิบหายเลยอะ โอ้ตาย โอ้ตายโอ้น่ารักแกรนมากแกรนมากมาก
น้อยแต่ มันมากมายฉันจะรักษา
โอ้ยดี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  ดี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  โอ้โห เชี่ย ถ้าไม่พูดว่าประสบความสำเร็จก็ไม่มีคำไหนที่จะมาแทนได้แล้วนี่ไอ้เหี้ยนี่ประสบความสำเร็จมากอะแบบโอ้โหเชี่ย โอ้
คิดว่าไม่เท่าไรแต่ใจฉันคิด
โอ้โห น่ารักมากเลยค่ะ โอ้ยเชี่ยน่ารักมากเลยอะ คุณคิดดูดิไอ้เหี้ยเราเห็นเขาตั้งแต่แบบเดบิวต์วันแรกอะ จนมาตอนเนี้ย เชี่ย พวกเขาแม่งเติบโตมากนะ น้องๆเติบโตมากนะแล้วก็แบบ ผ่านเรื่องราวมาเยอะมาก แล้วก็มีแรงใจแรง support แรงโอ้ oh my god กูพูดไม่รู้เรื่องเลยเอาใหม่ได้ไหมไม่ทันมองครบทุกคน <laughs> โดน damage โอ้โห โอ้โห อีกคนไหมกับใจอีกคนไหมยิง <laughs> บ้านจริงเชียว นี่มันเกิดอะไรขึ้น เรายิ้มอยู่ นี่มันอะไรกัน <laughs> ผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่ผมหลายๆคนนะครับเห็นการเติบโตเห็นเรื่องราวที่น้องๆ 4EVE นะครับได้ผ่านมานะโอ้หลายๆคนก็อยู่มาด้วยกันตั้งแต่วันแรกอะแม่งเป็นอะไรที่แบบเชี่ยมันปลื้มใจแทนพวกเขานะแล้วมันจะดีใจมากขึ้นไปอีกนะครับวันที่เราเห็นพวกเขาเหล่านั้นยืนอยู่บนเวทีคอนเสิร์ตของตัวเองที่มันใหญ่ๆมากๆโอ้โหผมว่าแฟนคลับน้ำตาแตกกันแน่นอนคือพวกเขาผ่านกันมาเยอะจริงๆแล้วก็เติบโตได้ขนาดนี้นะก็ส่วนหนึ่งและส่วนสำคัญเลยก็น่าจะเป็นแรงใจและแรงการ support แรงเชียร์จากแฟนๆเหล่า For I ที่คอยสนับสนุนน้องมาโดยตลอดนะผมอาจจะพูดแทนพวกเขาเหล่านั้นได้ไม่หมดแต่ผมเข้าใจแล้วผมก็รู้สึกในมุมนั้นว่าโอ้โหพอมีแรงเชียร์ที่ดี เพราะมีแรง support ที่ดีอย่างนี้แหละเขาถึงมาไกลได้มากขนาดนี้แล้วก็เชื่อว่าหลายคนก็ยังคงจะ support แล้วก็เชียร์พวกเขาต่อไปอย่างเสมอนะครับก็โอ้ยน่าดีใจแทนน้องๆมากเลยอ่ะแล้วก็เราก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สนับสนุนน้องๆนะแล้วก็เชียร์อยู่เสมอๆเหมือนกันนะครับจนทุกวันนี้นะครับเสื้อก็ยังไม่ได้ขายให้ผมเลยผมรอจะซื้อเสื้ออยู่ ไม่อยากไปแย่งชิงตอนคอนเสิร์ตอ่ะไม่เอาเราไม่ทันคนอื่นอ่ะเราเป็นนักสู้ออนไลน์อ่ะ <laughs> ก็ยินดีด้วยนะครับกับ 4EVE นะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะครับวันหนึ่งที่เราเหนื่อยวันหนึ่งที่เราท้อดูเพลงนี้ก็ได้นะผมว่ามันเป็นความรู้สึกที่วิเศษมากอะที่คนคนหนึ่งจะได้รับความรักมากมายขนาดเนี้ยจนทำให้เขาประสบความสำเร็จมากมายขนาดเนี้ยมันเป็นอะไรที่วิเศษมากนะมันเป็นความรักที่บริสุทธิ์มากๆอะ ดีจังเชียร์พวกเขากันต่อนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเขากันต่อแล้วก็มีผลงานดีๆอย่างนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับแล้วก็ขายเสื้อได้แล้วจะซื้อ <laughs> ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ